กินงูกระทานน้ำกันเด้อจ้ามาจ้ะขอาเห็ดเอาผักออกก่อนพ่อก็กินดิกานแม่เอาเห็ดไปมาเลยมากินหมากุ้งไปอ่ะไม่กินกุ้งเหรอยืดเห็ดแก่มันแก่อยู่แล้วแม่แก่กุ้งแล้วนะเขียนไม่เขียนไม่กินที่จะเอานะแม่แก่หมดแล้วจะเอาหรือไม่ไม่เอากุ้งยางไม่เอากุ้งต้มเดินนะมันเอากุ้งย่ากกุ้งย่าง แสดงว่าไม่รู้ว่าแม่แก่แล้วใช่ไหมเพราตอนแรกมันคีค้กู้เหมือนมันจะกินคิดคิดว่ายังไม่แก่มันตัวใหญ่นี้งนกุ้งที่กิ่นขี้กตอนแรกกินก็คิดว่ายังไม่แก่หรอทั้นคนคแก่วยิงคนีมันก็แก่หมดเยอร่อยอ่ะอร่ยมเลยอะไอ่นะ่ไง ล้ครเนี s <S ่ยไม่เข้ามูล่แสมุตเป็นนักผ่าแข็งเรือยาวจริงๆครับขนาดให้เข้มูลเ่ยังเร็วแล้วก็เอาลขนาดผีเลยนะครับ้แล้กเชมของไฟฟ้าแม่หลเทนั้นำัเฉลี่ยที่เจ็ดยกรับสวจะได้ของเติมน้าอีกหน่อยนะครับ้ามันแห้งเกิน คก็ครัวหัวป่าของเราอันนี้เขาคิดเองหรือว่าเขาเตรียมมาก็ข้อมูลไงข้อมูลนี่ต้องไม่โจรอะหมายถึงคนที่บอกอะเขาคิดสดเองหรือเขาเตรียมมาให้คนที่บอกเขาเตรียมมา ใช่ไหมนี่หยิบนี่หยิบได้เลยนะหมดแล้วไงเด็กๆล่นเข้ามันในนี่แล้วทำไมเท้าไมคนถึงถามแล้วมันหนักแม่ไดนังไปเลยด้วยเหรอไม่ไม่ไม่ต้องคิดเพื่อแต่ว่าคนนี้ไม่รู้หรอกว่แม่ยานางเือนผีก็เลยจะไปถามแม่ยานางว่าน้ำหนักเท่าไหร่เพราะในโจทย์มันบอกว่าอยู่ในโจทย์มันบอกว่าคอยคุ้มครองเรืออยู่บนหัวเรือไงก็เลยคิดว่ารวมน้ำหนักแม่ได้นั่งไปด้วย อร่อยนะที่ขลทั้งหมด่กเมื่อก็สามารถใช้หาคอบได้แครับในนียทย่างปลาหมึกกินกับต้มตำดีกว่าพ่อได้ซื้อมาแสเดมให้แม่หมไม่ได้อาวเหรอมาทีแคหมูกระทอยมต้ตำต้มตำเราไดขิงไปกับพ่อมาเหรออ๋ออ้นี่ขิงขุนกดดันพ่อเลยเหรอไม่ก็คุยกันพ่อบอกว่าจะไปซื้อเขาบอกว่าอยากกินปลาหมึกย่างอย่งเลย โราตไม่ไป้อปูเตรียมย่างหมูท้ด้วยประมาณนี้ก็จะเป็นตล์กหลอร่อยัอเอาผักลงเอาผักลงด้วยอันนี้ไงกินผักไอ้นี่ไหมน้องสิงชอกินสไตเกาหลีอ่ะีเสียแล้วแมหอผักหอนะเอาปลา้องมันไม่เข้าเลยอ่ะมันไม่ใช่น้ำจิ้มเกาหลีอ่ะคมันจะมีน้ำจิ้มแบบของเกาหลีอ่ะทำ้มถึงเข้า ลาเวลตัววีอ่ะแล้วเขาไม่ได้หากันหรอหายแบบน่ยน่เลยเต็มกระดาเลยเดี๋ยวยอะผักเราก็เยอะนะทุกคนมาผักเราเยอะมากสองกะลังมันนี่นนนในในรายการมันจะมีโจทย์ให้ซื้อไอ้จุดให้ซื้อแต่ว่ากำเน,นิดไม่ซื้อเราซื้อเออมันจำจุดได้หมดแล้วเหรอสุดละทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกยั่วเลยจ้า มือตะกาก่อนมืหนึ่งของมืองไทยในอนาคตงน,านาต่าาจำได้เหมือนกันนะถ้าซื้อสูตรนี้อายกำหนดมิดนะมึนแบบม็นสู้กันมเกือดมามึงนะ